เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องฟิกกันแล้ววันนี้เราอยู่ใน2ทัวร์จีนกันอีกแล้วครับผมระหว่างคู่ eStar กับ JCR ครับผมซึ่งเป็นการเจอกัน2ต่อ2นะครับระหว่างแอนนี่นะครับแล้วก็ยี่นะครับที่อยู่ทีม eStar แล้วก็ชิซึครับแล้วก็เซียวชี่นะครับที่อยู่ JCR ซึ่งต้องมาดูกันครับว่าทั้ง2ทีมนี้ครับ ใน racing ผมว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันมากนะเรียกได้ว่าน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันก็ว่าได้นะครับทีมที่แบบอยู่ top ๆก็เป็น Wolf กับ IG ใช่ไหมแต่ถ้าลองลงมาก็จะเป็น eStar JCR อะไรประมาณนี้นะครับผมมาครับผมด่านแรกเรามาดูกัน2ต่อ2ว่า2ทีมนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ ก็ผมไม่ได้ดูฟอร์มเสี่ยวยู่เอ้ยไม่ใช่เสี่ยวยู่สิ ชิสึกับเสี่ยวชี่มานานแล้วนะครับในทีม JCR ก็วันนี้ก็เอามาพากให้ได้ดูกันนะรอบที่แล้วเราดู eStar ไปแล้วใช่ไหม eStar 3ล้วนเลยตอนนี้แล้วมาในด่านแรกครับคิมสันลีฟครับออกตัวมาเบียดกันแทบจะติดกำแพงครับไม่รู้ไปหิวปูนกันมาจากไหนแล้ว บูทมาจังหวะนี้ eStar 2คนครับแอนนี่ขึ้นที่1ครับยี่ที่2ครับ JCR ตามที่3กับที่4แล้วมาดูโค้งตรงนี้ทำได้ดีครับแล้ว WC WW ไป ใช้เป็นรถ SISO นะครับ ซึ่งรถ ISO SISO นี่เหมาะสำหรับด่านนี้มากในช่วงที่แบบว่า คือโค้งตัว U มันค่อนข้างที่เยอะนะครับดูสังเกตพอถ้าโค้งตัว U มันเยอะเนี่ย การทำการออกโค้งแบบ Quick Turn เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมันเร็วขึ้นไม่ใช่รถมันเร็วขึ้นสิคือต้องเรียกว่าการออกโค้งแบบการกด Quick Turn อ่ะมันทำให้ออกโค้งไว เรียกประมาณนั้นเพราะว่ารถ SISO มันมี boost นะครับผมแล้ว ชีสืบมาจังหวะนี้ตามมาติดๆแล้วครับผมบี้ยี่มาแล้วโอ้โหแต่ยังตามไม่ทันครับ eStar 2คนนี่คือตึงจัดไวเร็วจริงไม่ขิงแล้วโอ้ยี่เหมือนจะหลุดโค้งไปหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ยังตามมาติดๆครับแอนนี่ครับยังคงนิ่งอยู่ไปจนถึงทางโค้งสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับเข้าที่1ครับเอ้าแล้วชิสือครับแซงขึ้นมาเป็นที่2ครับยี่ที่3ครับเสี่ยวชี่ที่4ครับเวลาไม่ห่างกันมากเลยครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าตึงจะจัดเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่แข่งไปคู่แมตช์แรกแล้วโอ้โหแล้วเลือกมาเป็น T2 เลยครับน่าจะเป็นด่านเมืองทรอยครับเรียบร้อยครับแล้วใครใส่ชุดผีครับเนี่ย <laughs> มีชุดผีด้วยนะเมื่อกี้ เป็นชิสื่อใส่เอง แล้วใส่เวมาจังหวะนี้ชิสื่อบอกขอชิดในก่อนแล้วกันแต่ทำได้แค่ CW ครับจังหวะนี้แอนนี่ตามมาที่2ครับผมเสี่ยวชี่ที่3ยี่ที่4 super drift มาจังหวะนี้แอนนี่รถไหลครับแต่ยังแกล้งมา quick turn ได้ เลี้ยง boost มากด ECU ไปตรงนี้แล้วก็ตันในโต WC WW วิ่งยาวๆครับตามกันเป็นขบวนตอนนี้ไม่มีใครห่างใครกันมากครับยังเกาะกลุ่มกันไปอยู่ แล้วชิสึต้องมาดูครับว่าชิสึจะพลาดบ่อยหรือเปล่าคือเท่าที่ผมดูล่าสุดคือชิสึเนี่ยเขาไวแต่เขาแบบพลาดบ่อยมาก นะครับ ช่วงที่ผมดูล่าสุดนะต้องมาดูกันครับว่าเขาจะ มีพัฒนาการอะไรบ้างหรือเปล่ารอบแรกผ่านไปครับ JCR 2 คนครับยังคงขึ้นนำอยู่และอันนี้พยายามที่จะตามตรงนี้ยังแซงไม่ได้แล้วมา snap CW Super Drift รอบนี้ยังพลาดอยู่ครับโอ้โห Super Drift พลาด2รอบแต่ยังแก้ quick turn มาได้นะวิธีการแก้การทำซูเปอร์รู้ว่า super drift มันพลาดแบบว่าถ้ายางรถอ่ะมันไหลออกไปค่อนข้างที่จะไกลอย่างเงี้ยแล้วก็กด quick turn เอาแล้วโอ้โห ไปพลาดครับผม ชิสึแต่โชคยังดีครับที่แอนนี่ไปกระแทกหลังทำให้เด้งกลับมาได้ แล้วเป็นเสี่ยวชี่ครับที่ยังขึ้นนำครับตอนนี้เลี้ยง boost มาเรื่อยๆ24 25 26 วิ่งยาวๆ เข้าบางปะกงเพื่อนบอกงงชนทำไมกูขึ้นที่หนึ่งแทน เรียบร้อย JCR ที่ 1 กับที่ 3 ครับโอ้โหแบบไม่ห่างกันมากเลยนะ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผมใช้รถ Serious นั่นก็คือด่าน Grand Canyon นั่นเองผ่านไป 2 ด่านครับ eStar ขึ้นนำอยู่ 40-39 ห่างกันแค่คะแนนเดียวนะ เอาแล้ว drift ยังไงทำไม boost ไม่ขึ้นครับแอนนี่เมื่อสักครู่นี้โอ้โหแล้วไปแล้วครับยี่เอาแล้วยี่ไปสะกิดขอบบอกอยากกินขอบทำไมไม่สั่งพิซซ่าขอบชีส CW boost มาหนึ่งทีโอ้โหเก็บในโตแล้วยังแบบ sideway boost ได้อีกเหรอมือนิ้วนี่ไวมากเลยนะเป็นผมทำได้เหมือนกันแหละทำได้ แล้วมาจังหวะนี้กด ECU เสี่ยวชี่ครับโอ้โหขับดีครับขึ้นนำครับ คือเรียกได้ว่า2คนนี้ทีม JCR คือ ไอแบบมือสองนะคือเรียกได้ว่าเสี่ยวชี่ก็มือหนึ่งก็ได้ ชิสึก็มือหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผัดกันแบบ ผัดกันนำอ่ะ แล้วโอ้โหยู่ครับ ยี่ไม่ใช่ยู่อะไรล่ะ มาตรงนี้ปราดหน้าเค้กเพื่อนตัวเองครับแอนนี่เหมือนจะนัดกันเอาไว้แล้ว WCW โอ้โหวิ่งมาครับ CWW ครับแอนนี่พยายามที่จะตามมาแล้วจะแซงได้หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ชิสึครับตกไปอยู่อันดับที่4บวกเวลาไป 1.7 วิ quick turn มาจังหวะนี้เชี่ยว โอ้โหเข้าที่1อีกแล้วครับเสี่ยวชี่ ซึ่งนิ่งมากเลยนะ เริ่มฟอร์มดีฟอร์มเริ่มมาแต่เสี่ยวชี่เขาก็ขับอย่างนี้อยู่แล้วนะเขาก็เร็วอยู่แล้วประมาณนี้ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับเลือกจ่ายมาเป็นรถ S Phantom Star ครับผมรถคลาส A ที่ติด meta ของไทยนะตอนนี้และด่านนี้ก็ยังไม่เข้าไทยด้วย นะฮะยังหาซ้อมกันไม่ได้นะแล้วมาใครกินวงในได้มากกว่าโอ้โหออกโตขึ้นนำไปก่อนครับยี่ครับได้เปรียบครับแล้วมาตรงนี้ CW ด่านเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่มีแน่นอนครับผมในช่วง ท้ายๆเนี่ย คือโค้งหรือว่าเหินอะไรเงี้ย เหิน drift อะไรเงี้ยมีให้เห็น ไหนจะการแบบกด ECU การแบบทำ super drift อะไรจังหวะพวกนี้อีก CWW แล้วปราดหน้าเค้กมาได้ครับแอนนี่โอ้โห แซงเสี่ยวชี่มาได้ครับอีสตาร์ครับขึ้นนำครับ2คนยี่ที่1ครับแอนนี่ที่2ครับแล้ว WCWW สวยงามครับเสี่ยวชี่ ตัดในโต CWW ไป วิ่งตามแอนนี่มาตามอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับเพราะถ้ามันกระแทกโดนหลังเนี่ยถ้าแอนนี่พลาดนี่ตัวเองก็จะพลาดไปด้วยแล้วชิสึโอ้โห พยายามที่จะแซงเพื่อนครับแต่เพื่อนบอกอะไรวะหน้า ไม่รู้ ว่าเพื่อนจะแซงก็เลยไปชนกันเองครับเมื่อสักครู่นี้ อีสตา มาจังหวะตรงนี้โอ้โหทำได้ดีครับเนี่ยช่วงตรงนี้ครับเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างยากเพราะ line racing มันค่อนข้างแคบ CWW ไปมาตรงนี้ quick turn แล้ว WCWW ครับสวยงามครับยี่ เลี้ยง boost มาเรื่อยๆ5 6แล้วมาตรงนี้ boost อีกทีหนึ่งกดในโตเพียวแล้ว CWW เหินชนดาวมางี้ CWW ฉลับ drift สวยงามครับผมเข้าที่1ไปได้ครับด้วยเวลา1นาที29วิที่2เป็นเสี่ยวชี่ที่3เป็นแอนนี่ที่4เป็นชิสึชิสึนี่หนักเอาเรื่อง มาต่อกันในด่านต่อไปครับเลือกจ่ายมาเป็นรถ S Luna นะ ต้องมาดูว่าด่านอะไร S Luna นี่ไปได้หลาย หลายสนามนะAll the way to เฉียงครับตอนนี้คะแนนอีสานนำอยู่3แต้ม79-76ออกตัว sideway มา sideway มากดในโตเพียวในโตเพียวแต่ความเร็วเท่า CWW นะจ๊ะรถคันนี้ วิ่งไปต่อครับ โอ้โหแล้ว มาจังหวะไหนเอ้าแล้วเสี่ยวชี่ไปพลาดชนครับทำให้ความเร็วมันตกครับคือถ้าจะให้เร็วเลย ห้ามชนขอบเด็ดขาดห้ามไปไถขอบนะครับ ด่านนี้เอาจริงๆก็แทบจะทุกด่านนั่นแหละ CWW ไปแล้วอีสตาร์แอนนี่ครับขึ้นนำไปแทนแล้วปราดหน้าเค้กเสี่ยวชี่แต่จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วความเร็วรถแอนนี่ตกครับ CWW ตามไปเสี่ยวชี่จะแซงโค้งหน้าได้หรือเปล่าต้องมาดูครับ WCWW แล้วมาก็กด quick turn แล้ว super overdrift ทำได้ดีครับขึ้นนำครับ จากที่3กลายมาเป็นที่1ครับแล้วยี่พยายามปาดหน้าเค้กเพื่อเปิดลายเพื่อนแต่ยังทำไม่ได้แล้วปาดหน้าเค้กทีหนึ่งยังหูแล้วเป็นผลครับแอนนี่ครับได้ขึ้นนำไปแทนด้วยการเข้าโค้งที่เฉียบคมกว่า ชิสื่อที่2ครับแอนนี่ขึ้นมาแล้วครับเอ้ยชิสื่อที่3ครับเสี่ยวชี่ที่2แล้วมาตรงนี้ไม่ซูเปอร์ดีครับเล่น safe ครับผมสำหรับชิสื่อ แล้วมาตรงนี้ CWW ยี่ครับตามอยู่ที่3โอ้โห คือแบบว่านะห่างกันค่อนข้าง ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่คือแบบ ขับระยะแบบประชิดกันเลยนะ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผมก็โอ้เป็นด่านยูโทเปียนะครับด่านนี้เข้าไทยแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วจ่ายมาเป็น T5 3 คันแล้วก็มี L ฉิง1คันใครเล่น L ฉิงกับในแอนนี่นะครับ save รถเอาไว้นะครับเพราะว่าคะแนนขึ้นนำอยู่เอารถไปใช้ด่านอื่นเอา T5 ไปใช้ด่านอื่นนะครับ super drift มาเหินจังหวะนี้ยี่ขึ้นนำครับเสี่ยวชี่ที่2ชิสื่อที่3แล้วแอนนี่ที่4ครับแอนนี่ต้องตามมาให้ไวนะครับเพราะว่า ถ้ามาห่างเกินเนี่ยมันจะทำให้แต้มเนี่ยได้น้อยนะครับ บวกไป3แล้วครับตอนนี้แล้ว super drift มายี่ครับ ถ้าขึ้นที่1ได้นี่จะเป็นผลดีกับทีมมากๆเลยนะเพราะว่าคะแนนเอาแล้วไปชนครับ JCR ชิสื่อครับ เอาแล้วเสี่ยวชี่ก็ไปชนอีก เอายัง ว่าเห่อมาตรงนี้ W อ้าวยี่ลายแบบใด แล้ว CW ธรรมดาครับ ยังไงครับเอ้าแล้วความเร็วตกครับ โอ้ชิสึ กลายเป็นแอนนี่ครับไปแซงแทนครับโอ้โหขึ้นมาที่3ทั้งที่ใช้รถคลาส A นะ แล้วเสี่ยวชี่ super drift เหินมาจังหวะนี้สวยงามยี่ครับยังกลับมาขึ้นที่1อีกที่หนึ่ง มังนี่ quick turn CW เหิน drift คม กดในโตเพียว เอามาตรงนี้ drift กด quick turn WC W ไป เสี่ยวชี่พยายามที่จะตามครับ snap ธรรมดาเลยครับตรงนี้ครับไม่ super drift อะไรทั้งนั้น CW ไป ยังคงตามยี่อยู่ตรงนี้จะพลาดหรือเปล่าครับยี่รอบที่แล้ว ยัง พลาดอยู่นะครับ หรือว่าเสี่ยวชี่นะเสี่ยวชี่แหละพลาดนะครับโอเคมาถึงช่วงโค้งสุดท้าย super drift คมคม เหมือนดมยาหม่องอยู่บ้าน WC W W ไปเหิน drift เข้าเส้นชัยไปได้1นาที42วิครับผมยี่ที่1ครับอีสตาร์งงขึ้นนำเอาและนี่ที่3แล้วโอ้โหชิสื่ออะไรครับหน้า เรามาต่อกันในด่านต่อไป เป็นจ่ายมาเป็นรถ T6 นะครับจ่ายหมดทุกคนเลยนะในตอนนี้ ก็ใกล้จะจบแล้วนะกี่ด่านแล้วก็ไม่รู้ แล้วมาในด่าน Glim of Eden นะครับตอนนี้อีสตาร์ขึ้นนำอยู่7แต้มครับ JCR ต้องเอาแล้วนะครับผมในด่านนี้ ต้องเอาคะแนนมาให้ได้ในด่านนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะแพ้เอานะครับ CW W C W ไป boost รถ T6 นี่รถเป็นรถที่แบบว่าเลี้ยง boost ได้แบบยาวมากนะ แล้วยี่ขึ้นนำอีกแล้วครับโอ้โหฟอร์มช่วงนี้ร้อนแรงจัดๆ WC W W ไปชิสึ ตรงนี้ quick turn เลี้ยง boost 6 7 8 9 และ CW W ไป super overdrift มาจังหวะนี้ทำได้ดีทั้งคู่ครับ super overdrift อีกทีหนึ่ง CW W boost มาเอาแล้วเหมือนความเร็วยี่จัดตกครับแล้วชิสึตามมาพยายามที่จะปาดวงในกด ECU มาอีกทีหนึ่ง quick turn sideway boost แล้วความเร็วตกโอ้โหชิสึก็เกือบไป โดนไอ้นี่บ้างเอา CW ไปครับผมยังคงตามอยู่ครับที่3เป็นแอนนี่ครับที่4เป็นเสี่ยวชี่ครับ โอ้ซูเปอร์ไม่ซูเปอร์ครับโอ้โหไปตัดในโตครับ ชิสึ พลาดเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้รถมันไหลครับแล้วโอ้โหยี่ไวมากครับ ตามลาย สิงสนามด่านนี้อยู่แบบระยะประชิด WC WW ไป นี่ quick turn boost โอ้โหแต่สิงสนามไวกว่าครับออกโค้งกว้างกว่า CWW ไปเรามาดู super drift ตรงนี้ครับ ทำได้สวยงามครับ super drift ไปทีนึงรถไหลออกกว้างไปหน่อยครับ แล้ว CWW ตามแทบจะไม่ทันครับที่2เป็น ชิเสือครับแล้วกด ECU มาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ CW แล้วตาเนโต CW พยายามที่จะแซงแล้วเอาชนะเงาได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้เอ้าโหไม่เอาได้ด้วยครับผมโอ้โหห่างแค่ 0.01 วิครับยี่ครับทำลายสถิติด่านกินวอฟอีเดนไปได้ครับด้วยรถ T6 ตึงจัด ตึงจริงคนเนี้ย เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผมโอ้โหแล้วเลือกจ่ายมาเป็น T5 แล้วนะ2คน ทำไมมีคนจ่าย T5 ได้อีกนะ อ๋อเป็นราว8ราวเหมือนต่อเวลาครับ แล้วจ่ายอะไรกันมาบ้างเนี่ย T6 2คัน T5 2คันโอเคครับผม ยี่ครับ ขึ้นนำแล้วโอ้โหไปชนขอบครับ คือถ้าชนขอบความเร็วมันจะตกครับตอนเหินแล้วเรียบร้อยเลยครับเหินไม่ผ่านครับโอ้โหต้องแก้ยับยับเลยครับจังหวะนี้ครับสำหรับบีสตาร์2คนครับล้างท้ายครับ แล้ว JCR ครับขึ้นนำครับ ที่1เป็นชิสึที่2เป็นเสี่ยวชี่เอ้าแล้วเหินมาจังหวะนี้ นิดนึงนะครับสำหรับแอนนี่ แล้วมาในตรงนี้ sideway สวยงามครับพยายามตามแล้วความเร็วตกหรือเปล่าครับเสี่ยวชี่โอ้โห มาถึงช่วงที่ยากครับตรงนี้ครับแล้วจะชนกันเองหรือเปล่าครับบีสตาร์โอ้โหชนกันเองครับแล้วแอนนี่ครับเสียอาการเลยครับ ยี่ครับ มาแบบ มาโดนชนตอนช่วงที่กำลัง bump ครับมันทำให้เสียจังหวะของรถนะครับ แล้ว boost มาจังหวะนี้ แล้วใช้ ECU ไปเลยครับผมโอ้โหแล้วของตัวเองเป็น ECU พุ่งด้วยนะ ซึ่งเป็น ECU แบบ กดบูทเอานะครับ และ JCR ครับขับดีทั้งคู่ตรงนี้มาชิสึออกโค้งกว้างไปหน่อยครับแต่ยังไม่เป็นอะไรมากแล้วโอ้โหตามมาแล้วครับ2คันข้างหลังครับ เวลาห่างกันไม่มาก มาใน sideway แล้วกด ECU ไปจังหวะนี้ครับเสี่ยวชี่ครับขึ้นนำครับ เลี้ยง boost มาเรื่อยๆแล้ว JCR เข้าที่1กับที่2ครับตีคะแนนตื้นขึ้นมาได้อีกอย่างนี้น่าจะเล่นเกมต่อไปต่อเลยหรือเปล่าครับโอ้โห เรามาต่อกันในเกมถัดไป เอ้าด่านเดิมเลยเหรอโอ้คะแนนห่างกัน8แต้มครับ ห่างกัน8แต้ม จ่ายที่6มา2คน T5 อีก2คนแอนนี่เปลี่ยนมาใช้รถ T5 บ้างครับ มาจังหวะนี้แล้ว super drift WC WW ไป แล้วตัดในโต CWW โอ้โหไม่ drift ด้วยนะแล้วเสี่ยวชี่ครับมาดวล T5 กับแอนนี่ครับมาดูกับปราดหน้าเค้กไปจังหวะนี้ยังไม่แซงขึ้นไม่ได้ครับผมโอ้โหแอนนี่พยายามบังลายแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับเอา WCW ครับ เสี่ยวชี่เอาแล้วไปชนอีกแล้วเพื่อนแซงไปแล้วแต่ไม่ให้เพื่อนแซงอะไรครับเนี่ย สื่อสารกันแบบใด CWW ไป ยี่ครับขึ้นที่3มาแทนครับเอาแล้วอันนี้เหมือนจะไปพลาดนิดหน่อยครับ CWW ไป แล้ว drift มาจังหวะนี้ quick turn quick turn boost CWW ออกมาตรงนี้ตัดในโต CWW อีกตามมาติดๆครับเสี่ยวชี่ครับเหมือนแอนนี่จะไปพลาดนิดนึงครับ ในช่วงเมื่อสักครู่นี้แล้วกด ECU แล้วโอ้โหเสี่ยวชี่ไปติดครับผมกลายเป็น ยี่ครับแซงขึ้นไปแทนครับ แล้วเรียบร้อยแล้ว JCR 2 คนจะแซงกลับคืนมาได้หรือเปล่าน่าจะยากแล้วครับจังหวะนี้ super overdrift มาแอนนี่ทำได้ดีครับ CW แล้วปราดหน้าเค้กเพื่อนไป1 step แล้ว bump boost ชนกันเองแล้วจังหวะนี้ชนกันเองแล้วแล้วเพื่อนล่วงไปแล้วครับผมโอ้โห JCR พยายามเข้ามาเบียดแล้วทำได้ดีครับ เซียวชี่ CW ไปแล้วกด ECU มาครับยี่ยังมี ECU อยู่เพราะว่าเป็น T6 แล้ว eStar ที่1กับที่2ไปเลยครับเอาชนะ JCR ไปได้ครับผม โอ้โหเบียดกันยันโค้งสุดท้ายคู่นี้ตึงกันจัดจัด มันสุด ก็จบไปนะครับ คู่ระหว่าง eStar กับ JCR นะครับ ซึ่ง eStar ก็เอาชนะมาได้นะด้วยก็ไม่ค่อยฉิวเฉียดแต่แบบแข่งกันมานะสองทีมนี้คือแบบ racing เขาโคตรมันเลยมันจัด เบียดกันไปเบียดกันมาไม่ยอมกัน สรุปคะแนนนะครับ180 ต่อ 170 นะครับ eStar เอาชนะไปได้โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ